พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่ 4 ข้อที่ 42 ถึง 44 บันทึกว่า มีชายคนหนึ่งนำของมาให้คนแห่งพระเจ้า มีขนมปังเป็นผลแรก คือขนมบาลี 20 ก้อน และรวงข้าวใหม่ใส่กระสอบ และเอลิชาว่า จงให้แก่คนเหล่านั้นรับประทาน แต่คนใช้คนนี้ตอบว่า ข้าพเจ้าจะตั้งอาหารเท่านี้ ให้คน100รับประทานได้อย่างไร ท่านจึงสั่งซ้ำว่า จงให้คนเหล่านั้นรับประทานเถิด เพราะพระเจ้าตรัสสั่งดังนี้ว่า เขาทั้งหลายจะได้รับประทานและยังเหลืออีก เขาจึงตั้งอาหารไว้ต่อหน้าเขาทั้งหลาย เขาก็รับประทานและยังเหลืออยู่จริงตามพระวจนะของพระเจ้า ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้าอวยพรผู้ใด 1. ผู้ที่มีใจกว้างขวางต่องานและต่อคนของพระองค์ 2. ผู้ที่ไม่สงสัยแต่เชื่อวางใจในพระวจนะ 3. ผู้ที่เชื่อฟังและกระทำตามพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ